เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight นั่นเอง ในวันนี้นะครับเราจะมาเล่นในแบบ mobile กันนั่นเองนะไม่รอช้าทั้งนั้นเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าสวัสดีค่ะที่นี่ที่ไหนเหรอคะเนี่ยพอดีเพิ่งเคยมาใหม่นะคะยังไม่รู้เรื่องเลย
ยินดีต้อนรับสู่โลกนะจ๊ะที่นี่คือสังเวียนไม่ต้องห่วงนะแค่จะโดนฆาตกรไล่ฆ่าเฉยๆ
โอ้ยตายจริงถึงก็ค่อยโล่งใจหน่อย ซึ่งในวันนี้นะครับอีกก็จับคู่มาจับเหล่าเพื่อน3คนเลยเอาล่ะแล้วก็เข้ามาสู่แมปกันไปที่เรียบร้อยแล้วหน้าที่ของฉันรู้สึกว่าเด็กสาวคนนั้นจะบอกว่าให้เราหาเครื่องปั่นไฟหรือเปล่านะ <laughs> นี่ไงนี่ไงฉันเจอแล้วเครื่องปั่นไฟนั่นก็ไม่รอช้าจะปั่นอ้าวหวัดดีจ้านี่ใครเนี่ยโอ้ตายแล้ว
สวัสดีค่ะเจ้หนูเป็นร็อกตาที่ผ่านทางมาค่ะก็ปั่นไฟด้วยคนนะ
โอ้ยดีเลยจะได้ออกไปจากที่นี่สักทีฉันว่ามีแต่พุ่มหญ้ายุงเยอะเอาไปไหนแล้วน่ะนี่เจ๊ฉันได้ยินเสียงว่าเหมือนฆาตกรกำลังมาหลอนไปเองหรือเปล่าฉันยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยโอ้ยปั่นไฟใกล้จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวอ้าวนั่นใกล้มาฉันว่ามันมาเลยเหรอเธอถอยเถอะหนีแล้วว่าแต่มัน จะมาซ้ายหรือขวาอันนั่นไงมันมาข้างหน้าเลย Help me please ช่วยฉันด้วยโอ้โหตามหลังมาไม่ละลาเลยไปก่อนละจ้าจงคิดให้ดีๆนะที่จะมาตามฉันจะจุกเก่งมากนะอ้าวไหนอ้าวไปไหนละยังตามมาอยู่ยังตามมาอยู่ยังตามมาอยู่ยังตามมาไม่เลิกเลยไม่คิดจะไปเอาคนอื่นเลยเหรออ้าวหายไปแล้ว หายไปแล้ว <laughs> ฉันรอดเลยจ้ะเพื่อนๆพอดีเลยจูกได้หนึ่งเครื่องพอดีทำดีมากเลยเพื่อนแต่ทำไมหัวใจยังเต้นอยู่อันนั่นใครติดกับดักมันล่ะนะคนที่เหลือเนี่ยรีบปั่นไฟไปนะฉันกำลังจูกอยู่โอ้แม่สาวน้อยไม่ต้องห่วงนะฉันจะปั่นไฟตรงนี้เนี่ยแหละเอาตรงนี้เต็มมันไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปหาที่ปั่นไฟที่อื่นก็ได้โอ้ยเดินอ้อมโลกอ้อมแมปโอ้ยเพิ่งเจอเครื่องปั่นไฟปั่นแล้วจ้ะมองซ้ายมองขวาไม่มีใครมาไม่จะเปลี่ยนมุมดีกว่ามุมนี้น่าจะปลอดภัยกว่านะ ทำหนูทำไมโอ้โหเตียงหนูเปลี่ยนไปเยอะนะลูก
เฮ้ยตายจริงขอโทษค่ะหนูลืมตัว
โอ้ยนี่ตั้งนานเลยนะยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยดีแล้วแหละตู้ๆนะเพื่อน โอ้ยพูดยังไม่ทันขาดคำโดนกันไปอีกแล้วคนละแผลเลยเธอคนนั้นนะวิ่งออกมาทางนี้เลยนั่นแหละมาทางนี้มาทางนี้
กำลังไปอยู่ค่ะคุณป้าใจเย็นๆก้อนหินมันเยอะอะค่ะ
เธอโชคดีมากนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวฉันช่วยฮิวให้มาเร็ว
โอ้ยดีจังเลยอ่ะคุณป้าเรียนศาสตร์แพทย์มาเหรอคะ
ไม่หรอกลูกป้าจบไสยศาสตร์ฉันตายแน่เลย เมื่อกี้หนูพูดว่าอะไรนะจ๊ะ
หนูพูดว่าอย่าคิดถึงเมืองเลยละค่ะ
อ๋อนั่นแล้วไปอ้าวนั่นใครโดนจับไปแล้วแหละนะว่าแต่จะมีใครไปช่วยสาวน้อยคนนั้นไหม
คุณป้าไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวจะไปช่วยเพื่อนเอง
โอเคงั้นเดี๋ยวป้าจะได้ไปปั่นไฟต่อแบบชิวๆเอาล่ะเจอเครื่องปั่นไฟแล้วอย่างนั้นจะต้องรีบปั่นเพราะเหลือแค่2เครื่องเท่านั้นว่าแต่พวกเธอไม่สงสัยกันเหรอเราทำงานคนละอาชีพแต่ทำไมปั่นไฟเป็นโอ้ยเจ้รู้จักไหมคะเกมอะเกมโอ้ยทำไมหัวใจจะเริ่มเต้นอีกแล้วอ้าวนั่นไงมันมาแล้วแต่มันมาเอาเราหรือมันมาเอาเพื่อนอ๋อมันมาเอาเพื่อนกันปั่นต่อจ้ะฉันปั่นอยู่ตรงนี้มันจะมองเห็นใช่ไหมนั่นไงมันล่อมาแล้วมันล่อมาแล้วมันเจอฉันแน่เลยมันเจอฉันแน่เลยนั่นไงมันมาแล้ว
ค่ะคุณป้าขอโทษนะคะเดี๋ยวหนูจะล่อไปทางอื่น
อ้าวเฮ้ยไปไหนละสาวน้อยรอพี่ก่อน
อย่าตามฉันมานะ
ฉันรู้สึกว่า killer คนนี้มันไม่สนใจใยดีฉันเลย นี่แม่สาวน้อยกลับมานี่นี่แน่ <laughs> ได้ตัวแล้วโอ้ยตายแล้วแม่สาวน้อยกลายเป็นปลาเค็มตากแห้งไปซะแล้วเครื่องปั่นไฟนี้มันเสร็จแล้วทุกคนรีบไปหาทางออกกันเถอะไปเร็วคนไม่ต้องห่วงนะฉันจะพาทุกคนออกไปให้ได้เลยนี่ไงจะเจอละความรู้สึกระแวงหลังอันนั่นไงมันมาอีกแล้วมันตามเรามาหรือเปล่าอ๋อมันตามเพื่อนล็อกตาโดนแล้วก็เจสู้ไปก่อนนะล็อกตาที่ก็เปิดประตูแป๊บหนึ่งมันใกล้จะเสร็จแล้วนั่นไงโดนแขวนเป็นปลาเค็มตัวที่สองเรียบร้อยทุกคนทุกคนจะเปิดประตูได้แล้วรีบมาเร็วรีบมาทางนี้เร็ว
ไปเถอะค่ะไปเถอะค่ะรีบออกไปเถอะ
ไปเร็วทุกคนออกกันเลยนะออกกันเลยนะอ้าวแม่หนูล้มไปแต่แล้วป้าช่วยด้วยหนูไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวป้าจะช่วยหนูเอง
เฮ้ยเฮ้ยจะได้กินคนที่จะช่วยกันอย่ามาช่วยนะออกไปอยู่นี่นะออกมานะออกไปอยู่นี่นะจะฟันกันนี่นะอุ้ยตายฟันไม่โดน
ไม่ออกจะช่วยเด็กคนนี้ให้ได้แกไม่มีทางปั่นฉันโดนหรอกถึงปั่นโดนเธอก็ไม่เจ็บไม่ปวดแม่สาวน้อยรีบลงมาเดี๋ยวนี้เลิกตากแดดได้แล้วตีคิวแท้แล้ว
หน่อยนะแกแล้วมันจะโดนอ้าวตายฉันฟันไม่โดนอีกโอ้ยตายแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณป้า
ไม่เป็นไรจะแม่หนูตามป้ามาป้ารู้ทางออกตามมาเห็นทางข้างหน้ามันนี่แหละวิ่งตามไปเห็นใช่ไหมวิ่งวิ่งออกไปป้าดักเองวิ่งบล็อกซ้ายเลี้ยวบล็อกขวาระวังรีบรีบรีบเดินไปแล้วโอ๊ยโดนแล้วไปเลยและสุดท้ายเราก็รอดกันทั้งคู่เลยรอดหมดเลย <laughs>
ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแกตาหน้าเจอกันใหม่แน่
ในเมื่อเกมดีขนาดนี้เราก็ต้องมีแมปที่สองกันล่ะตามธรรมเนียมเดิมเมื่อเจอเครื่องปั่นไฟก็ต้องปั่นก่อนเลยอาแม่หนูสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณป้าขอบคุณนะคะที่ช่วยหนู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนกันเองทั้งนั้นนะลูกเอ้ย อ้าวแม่หนูกีตาร์โดนอีกแล้วอ้าวเพื่อนๆใครจะไปช่วยดีนะอ้าวแม่หนู หนูทำอะไรลงไปเนี่ยหนูทำอะไรลงไปมันรู้ตำแหน่งหมดแล้วเนี่ยเอาละเอาละหัวใจเริ่มสั่นหัวใจเริ่มแดงกันเลยมันมาแล้วเฮ้ยพวกแกเจอกันอีกแล้วนะจ้าแม่สาวน้อยบ้าหรือเปล่าถ้าดูจากหน้าตาเธอก็ไม่น้อยแล้วนะเนี่ย
ป้าค่ะเขาหมายถึงหนูหรือเปล่าอะค่ะ
อ้าวเหรออันนี้มันวิ่งมานี่มาหิวไหมหิวหิวไหมหิวไหมเนี่ย
โอ้แกไม่ต้องหิวกันเลยฉันมาแล้วเฮ้ยแม่หนูน้อยมานี่มา
บางทีป้าก็น้อยใจนะ killer ไม่ค่อยสนใจป้านะ อ้าวแม่หนูโดนอีกแล้วเหรอนะอุยตายแล้วเอาละเอาละมันมาแล้วไงมันมาแล้วไงเดี๋ยว
อยากได้ความสนใจใช่ไหมป้างั้นฉันมาแล้วจ้า
พูดเล่นป้าพูดเล่นไม่ต้องตามป้ามาป้าจุกไม่เป็น
ป้าจ๋า นี่ ป้าจะหนีไปไหนไม่ต้องหนีผมมาหาป้าแล้วป้าคิดถึงผมไม่ใช่แล้วโอ้ยป้าให้ผมอุ่นจะได้นี่แน่ป้าจะเลย
โอ้ยป้าจะแจ้งป้าจะฟ้องร้องก็หาทำร้ายคนแก่รู้ไหมฮะว่าทำร้ายคนแก่กับสตรีมีครรภ์มันมีโทษท้ายแรงแค่ไหนแต่ก่อนอื่นเลยขอเปิดหาของแป๊บนึงอ่ะลืมไปเปิดไม่ได้คิวก่อนหิวหิวทุกคนรีบหนีเร็วรีบหนีไปให้ได้เราต้องชนะให้ได้นะป้าก็อยากอยู่ลูกทำไมมันหิวช้าจังเลยเนี่ยเอา
いただきま
มันมาอีกแล้ว
อ้าวสวัสดีครับป้าผมทำหาป้าตั้งนานมาเล่นด้วยกันเถอะป้าจ๋า
อย่ามายุ่งกับป้าเลยป้าพูดเล่นลูกเอ้ย
คำหน้าต่างไม่ทันไม่ได้อุ้ยทันอยู่
ป้าอายุเยอะแล้วอย่าทำอะไรป้าเลยนะป้าอักป้าขอร้องแหละมันไปหรือยังเนี่ยมันไปโอ้ยไปแล้วป้ารอดแล้วป้ารอดแล้วโอ้ยหิวไม่เสร็จสักทีทำไมมันหิวนานเลยหัวใจเต้นอีกแล้วอีกแล้วมันมาเยอะแน่เลยอ้าวแม่สาวน้อยโดนอีกแล้วโอ้ยน่าสงสารจริงๆร้องเลยให้ป้าได้หิวตรงนี้แต่เถอะมันไม่หมดตะกี้มันไม่เสร็จตะกี้
ได้โปรดใครก็ได้ช่วย
อะไรเสร็จอะไรหมดแล้วครับป้าผมมาหาป้าอีกแล้ว
เสียงอะไรอ้าวเฮ้ยมาอีกแล้วโอ้ยปล่อยป้าไปเถอะลูก
สวัสดีครับป้า ปล่อยไม่ได้ครับป้าตาที่แล้วป้าทำผมไว้เยอะ
ทำอะไร
ป้าไม่เคยทำอะไรให้เธอเลยป้าช่วยเจ้าสาวน้อยทำให้ผมแพ้ไง
เรื่องเมื่อกี้มันก็แค่อดีตไปแล้วไหมฮะจะมาลำลึกมันทำไมเล่า
อดีตป้าความแค้นผม
โอ้ยกว่าจะหิวแต่แม่หนู
ป้ามาแล้วลูก
อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะจ๊ะแม่สาวน้อยว้ายเดี๋ยวป้าโดนอีกแล้ว
จะเอ๋ครับป้าป้าทีนะครับ
หนูรีบลงมาอย่าเลิกห้อยเป็นปลาเค็มได้แล้วลูกรีบไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณครับป้าเดี๋ยวจะกลับมาช่วยป้าเอง
แต่ก่อนมาผมขอพาป้าขึ้นไปเล่นบนนี้หน่อยครับตากปลาเค็มแป๊บ โอ้โหถ้าป้าจะร้องขนาดนี้ผมไม่จับป้าแขวนแล้วรอบหน้า
ใครก็ได้ได้โปรดช่วยป้าทีโอ้ย
ป้าไม่อยากเป็นปลาเค็มตากแห้ง
ผิวป้าก็ดำอยู่แล้วอย่าให้ป้าดำไปมากกว่านี้เลยลูกนี่ป้าล็อกตามาช่วยแล้วลงมาเร็วป้าอย่าไปตากแดดเยอะช่วงนี้แดดมันแรงป้าระวังนะอย่าเป็นมะเร็งผิวหนัง
แล้วป้าอยากตากแดดไหมล่ะลูกฮะโอ้ยแป๊บหนึ่งหาของก่อนใช้หมดแล้ว
มานี่มานี่มาหิวก่อนมาเร็วมาเร็วมาช่วยกันหิวก่อน
ขอบคุณมากเลยค่ะโอ้ยดีใจจังเลยมีคนหิวให้แล้ว
เราต้องรีบหิวและรีบไปจากที่นี่กันได้แล้วนะนั่นคนนู้นกำลังจุกอยู่นะใครก็ได้ช่วยล็อกตาด้วยเผลอจากล็อกตาแป๊บเดียวแม่สาวน้อยป้ามาช่วยแล้วลูกโอ้ยแล้วหนูมาอยู่อะไรตรงนี้อีกแล้วเนี่ยป้ารู้ว่าคนผิวขาวจะผิวแทนแต่ไม่ต้องมาตากแดดบ่อยป้าช่วยไม่ไหวแล้วลูกเอ้ยเสานี่มันจะเป็นปัญหามากกระถอนมันทิ้งไปเลยแล้วกันมานี่มาลูกคิวก่อนฮิวฮิว
สวัสดีครับป้าเจอกันอีกแล้วนะครับผมมาเล่นด้วยแล้วป้าจะหนีไปไหนครับมาเล่นกับผมก่อนเอ้ยฟันไม่โดนป้าครับป้าขอลายเซ็นหน่อยป้าโอ้ยโดนแล้ว
อุ้ยตายไว้สิโอ้ยอย่ามาทำป้าจุกเลยนะป้าจุก ไม่ค่อยเก่งด้วยโอ้ยอย่าไปยุ่งกับป้าการมีเมตตาเป็นคุณสมบัติของผู้ดีนะลูกนะอย่ามาทำอะไรป้าแล้ว โดนฟันหลังอีกแล้ว
ป้าคิดจะหนีไปไหนแล้วครับผมคิดถึงป้านะเนี่ยผมรักป้ามากเลยนะเนี่ย
ถ้าเธอรักฉันจริงวะ
ได้โปรดทิ้งฉันไปเถอะรอบนี้ผมใส่ใจป้าเป็นพิเศษเลยนะป้าชอบไหม
ป้าก็ดีใจอยู่ลูกแต่ได้โปรดปล่อยป้าไปเถอะนะป้าอยากมีคลิปดีๆกับเขาบ้าง
โอ้ยแมงมุมมันจะงาบป้าไปแล้วใครก็ได้ช่วยป้าที
โอ้ยตัดคลิปมาด่วนๆเลยคลิปนี้มันจะยาวเกินไปแล้วเมื่อกี้มีคนช่วยป้าแล้วป้ามาปั่นต่อแล้วนะ
ผมได้ยินว่าป้าปั่นอยู่ผมมาหาป้าอีกแล้วครับป้าจ๋ามาหาผมหน่อยแล้ว
โอ้ยได้โปรดปล่อยป้าไปเถอะอ้าว เธอไม่ตีแล้วเหรอ
เฮ้อไม่เอาละป้าผมขี้เกียจวิ่งแล้วขี้เกียจตามแล้วเนี่ยจะทำอะไรก็ทำกันไปเลยป้าผมไม่เอาแล้วขี้เกียจตามแล้ว
เอานึกจะปล่อยก็ปล่อยแปลกจังเลยแฮะงั้นป้าไม่เกรงใจป้าเปิดประตูแล้วนะโอ้ยน่าสงสารยายล็อกตาตายฟรีเลย
เราล็อกตาผิดอะไรล่ะคะ
และสุดท้ายเราก็ชนะกันได้อย่าง easy เอาละครับเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการกลับมาในครั้งนี้กับเกม Dead by Daylight นั่นเองสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยแต่หากชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเราด้วยนะครับหากมีอะไรอยากให้เราปรับปรุงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะปรับปรุงอยู่เสมอเลยและสำหรับคลิปหน้าเราจะมาเล่นเกมอะไรกันก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะเอาไว้กลับมาติดตามป้ากับเพื่อนๆกันอีกล่ะบ๊ายบายเจอกัน